สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยพาชมบรรยากาศ สวนอินทผลัมที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันเม็ดจูนครับพี่น้อง นี่คือสวนของบ่าวน้อยนะครับของคิบูตบ่าวน้อยครับพี่น้องนะครับ สวนอินทผลัมพันเม็ดจูน เอารถเข็นยกขึ้นพี่น้องพาเบิ่งภาพมุมสูงครับ นะครับ บ่ยาวครับคลิปนี้สั้นๆบ่าวน้อยลืมบอกครับพี่น้องเดี๋ยว กลับไปจักหน่อยครับพี่น้องกลับไปนี่ครับ เห็นบ่ครับตึกพูนขาวๆครับพี่น้องตึก ตึกขาวๆอยู่พูนมุมมุนครับพี่น้อง เมืองเบนชานนะครับเมืองเบนชานนะครับพี่น้องคิบูตบ่าวน้อยกับโยพุ่นครับพี่น้องอยู่ทางพี่ครับ อยู่ใต้เขาลูกนี้ครับคิบูตบ่าวน้อยนะครับ ประมาณแปดกิโลครับพี่น้องมาเฮ็ดงานจากคิบูตมานี่ครับ แปดกิโลกว่าๆนะครับ เมืองเบนชานนะครับมาทางพี่ครับพี่น้อง ออกมาเขานี่จะเป็นเขาจอแดนครับพี่น้องทางนี้ครับลงมานี่ครับจากนี้ เป็นของจอแดนเบิดนะครับพี่น้องนี่ เป็นของประเทศจอแดนครับ ครับ ภูเขานี้เป็นของประเทศจอแดนนะครับ เห็นไหมครับเห็นบ้านคนไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยขยับได้หน่อย ครับ เอารถเข็นยกขึ้นครับพี่น้องคันนี้ยกได้สิบเอ็ดเมตรครับ สิบเอ็ดเมตรนะครับยกขึ้น นะครับ จอแดนนะครับพี่น้องคุณภูเขาจอแดนครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าเป็นบ้านคนไปครับวิทย์มองที่ว่าเขียวๆไปหันไปหันจะเป็นประเทศจอร์แดนเบิดครับพี่น้องฝั่งนี้จะเป็นของอิสราเอลครับพี่น้องมันจะมีคลองน้ำกั้นอยู่ครับพี่น้อง คลองน้ำกั้นอยู่กลางกันครับ เลยเขาไปหันก็เป็นของประเทศจอร์แดนยาวเลยครับพี่น้องครับ สวนอินทผลัมพันเม็ดจูนนะครับ ครับมันจะเป็นตะเข็บชายแดนไปอย่างที่นะครับพี่น้องนี่ตามลูกภูเขานี่ครับพี่น้องยาวไปของอิสราเอลกับไปแบบนี้ครับพี่น้องมาแบบนี้นะครับแต่ว่าเขาลูกนี้เป็นของอิสราเอลอยู่ครับพี่น้องนี่เขาลูกนี้ครับ ลูกตัวนี้เป็นของอิสราเอลครับนี่ลูกนี้ครับพี่น้องนี่แต่ว่าที่ว่าลูกยาวไปนี่เป็นของจอร์แดนครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆก่อนเลิกงานครับพี่น้อง พาชมสวนอินทผลัม ที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง คลิปนี้บ่ยาวเบาหน่อยพาพี่พาน้องชมบรรยากาศตอนแลงๆนี่ครับ สามโมงกว่าพี่น้องกำลังจะเลิกงานครับ ครับ สามโมงกว่า เก็บรถเก็บหยังแล้วก็จะเลิกงานครับพี่น้อง ครับเลยสวนอินทผลัมไปหันครับเป็นของอิสราเอลเบิดครับพี่น้องครับ ทางพุ่นเห็นควันไฟวัวเพิ่นดังอย่างครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ ประมาณนี้ครับพี่น้องบรรยากาศบ่าวน้อยพาชมบ่ยาวครับพี่น้องสั้นๆน้ำกัน นี่ครับ บ้านของผู้ใดเทศสวนอินทผลัมกับเบิ้งไว้ครับพี่น้องบ่มีไม้ ที่ว่ามาปลูกเป็นในพืชพี่เลี้ยงเลยนะครับพี่น้อง เพิ่นจะปลูกเฉพาะ อินทผลัมล้วนๆเลยครับพี่น้องบ่มีพืชพี่เลี้ยงเลย ระยะห่างของต้นของแถวนะครับ เก้าคูณเก้าเมตรนะครับมาตรฐานนะครับเพิ่นมักแสงแดดครับมักความร้อนอินทผลัมนะครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็สิปลูกห่างกันประมาณนี้ครับพี่น้อง ต้นใหญ่แล้วครับพี่น้องต้นใหญ่แล้วมันจะห่างกันอยู่ประมาณบางใบก็เกือบมันติดกันครับพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งครับ บางใบเกือบซ้นกันครับบางใบก็จะห่างกันอยู่ประมาณเมตรสองเมตรบ่เกินนี้ครับพี่น้องนี่ครับประมาณนี้เลยครับนี่ ระยะห่างของต้นของแถวก็เก้าคูณเก้านะครับพี่น้องเพิ่นจะบ่ให้มันติดกันหลายนะครับ เพิ่นต้องการแสงแดดครับอินทผลัมนะครับ ถนนนี่จะกว้างจักหน่อยครับพี่น้องถนนนี่จงไว้ประมาณสิบสองเมตรครับพี่น้องถนน นะครับ สิบสองเมตรนะครับเป็นถนนนี่จะห่างกันจักหน่อยครับพี่น้องนี่ครับกาสิประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยกับพาชมบรรยากาศ ภาพมุมสูงครับพี่น้องที่สวนอินทผลัมประเทศอิสราเอลนะครับ บ่าวน้อยก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องครับ